ที่ตำรวจยังปิดคดีไม่ได้เนี่ย นะครับ ถ้าเขามีหลักฐานจริงเขาปิดแล้ว นะไม่ใช่เหมือนอาจารย์เดชาพูดจะปิดวันที่สี่เมษาอะไรไอ้นั้นคุณเป็นตัวแทนของโจทก์หรือตัวแทนของตำรวจผมไม่เข้าใจ ผมฝากถึงอาจารย์เดชาด้วยเพื่อนผม ว่าคุณเป็นตัวแทนของตำรวจหรือคุณเป็นตัวแทนของของแม่คนตาย ถ้าคุณเป็นตัวแทนของแม่คนตายอ่ะคุณบอกให้ตำรวจพูดดีกว่า ว่าจะปิดสำนวนคดีปิดอะไรหรือเปล่าเพราะคดีนี้ยังอยู่ระหว่างสืบสวนเลยว่าตกลงตกท้ายเรือหรือตกที่ไหนแน่ ถูกไหมเพราะผมก็มาผมมาดำเนินคดีกับแซนเนี่ยตำรวจปวดหัวแล้ว เพราะแซนโกหกถ้าตำรวจไปเชื่อแซน ว่าตกท้ายเรือ ถูกไหมครับอ่าผมดำเนินคดีอ่ะ อ่าคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า สิ่งที่แซนพูดเป็นเรื่องจริง ถูกไหมครับอันนี้ผมพูดให้ฟัง ดังนั้นถ้าเกิดว่าแตงโมไม่ได้ปัสสาวะล่ะ อ่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือล่ะ อ่า แล้วผมถามว่าแตงโมตกที่ไหนอ่ะ มันก็คือคำถามอีกต่อมา มันก็เหมือนกับเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ถูกไหม อ่าวันนี้มันมันมาพิสูจน์กันด้วยเทคนิคเทคโนโลยีเทคนิค ต่างคนต่าง คือว่าง่ายใช้กล้องอันเดียวกันแต่วิชาการคนละเล่ม ดังนั้นเนี่ย ผมก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เราต้องเปิดใจกว้างนิดนึง เอาของผมไปจูนกัน เพื่อเอาประโยชน์ของน้องแตงโมเป็นหลัก เออของผมมีแบบนี้ของพี่มีแบบนี้มันไม่ใช่เป็นความลับของราชการหรอกอันนี้เหมือนเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการกัน ถูกไหมเออแล้วถ้าของผมมันใช่ของพี่ไม่ใช่มันก็ไม่ได้เรื่องของการเสียหน้า แต่เป็นเรื่องของการทำความจริงให้ปรากฏ เพื่อให้คนตายได้รับความยุติธรรม นะครับ
แล้วตอนแรกพี่อาจทำไมไม่เอาข้อมูลหลักฐานนี้ไปยื่นกับผู้การภาคหนึ่งก่อนครั้งแรกอะครับพี่
ที่ที่ไม่ให้เนี่ย เพราะว่าเขาโทรมาบอกผมว่ามีคนโทรมาบอกผมว่า
ครับ
ขอไม่ให้ยุ่งคดีนี้
ใครพี่ที่โทรบอกพี่
เอาไว้ว่าเป็นผู้การแล้วกัน
พี่อัดวันนี้มา
เป็นระดับพลตำรวจโทไอ้เป็นพลตำรวจตรีผมไม่พูดแล้วกันว่าชื่ออะไร
มีตำรวจมาบังคับพี่เหรอ
นี่ไม่ไม่ใช่ผมครับผมโทรหาผม บอกว่านะ อย่ายุ่งคดีนี้ได้ไหม อืมเอาแค่นี้แล้วกัน
ตำรวจที่อยู่ที่ไหนครับพี่คนนี้
อยู่ที่ภาคหนึ่งครับ นะ ครั้งแรกนี่ก็โทรหาผมเลย เขาบอกนะ ได้สองคนแล้วจะอะไรอีก นะ นะอันนี้ผมก็เก็บไว้ในใจ โทรมาอีก หลังจากที่ทนายคนหนึ่งไปฟ้อง โทรมาหาผมเลย นะ อย่ายุ่งนะไม่คดีนี้
แสดงว่าคุณอาจเชื่อว่าคดีนี้มีเป็นกระบวนการเหรอฮะ
คือไม่ใช่เป็นขบวนการ ผมเชื่อว่ามันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล นะไม่ชอบมาพากล ผมไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไงแต่สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าผมจะให้น้องเขาเนี่ย พอขึ้นศาลไปแล้วผู้ต้องหา หลุดคดีเนี่ย มันไม่ยุติธรรมกับคนตาย
แล้ววันนี้เรามาในฐานะแล้วฐานะที่มาแจ้งความในฐานะผู้
คือมันเป็นอาญาแผ่นดินที่เป็นอาญาแผ่นดินใครก็สามารถแจ้งความได้ นะครับผมมีสิทธิ์ที่จะกล่าวโทษ ใช่ครับผมดำเนินคดีครับน้องถูกกล่าวโทษดำเนินคดี
ในคดีกับใครครับกับแซนเลยใช่ไหม
กับแซนคนเดียว
ในข้อหาอะไรครับพี่
ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน อ่า ถูกไหมทำไมผมไม่เอากระติก ทุกคนถามผมแน่นอนว่าทำไมไม่เอากระติก กระติกเนี่ย คุณโบทีเคยืนยันว่า กระติกเนี่ย ไม่ได้ยืนยันว่า คุณแตงโมหรือแซนไปอยู่ท้ายเรือ ไปนั่งอยู่นั่งปัสสาวะท้ายเรือ จ๊อบบอกไม่รู้เรื่อง ผมจะไปเอาจ๊อบได้ไง เพราะหลักฐานไม่มีจ๊อบไม่มีกระติก ผู้ต้องหาสองคนคือโรเบิร์ต กับปอตามกฎหมายให้การยังไงก็ได้แต่ให้การเท็จยังไงก็ได้เพราะถือว่าเป็นผู้ต้องหาแล้ว
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตำรวจภาคหนึ่งก็อาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มสองคนหรือคนหนึ่งในตามกระแสข่าวนี่
ผมเท่าที่ผมรู้ว่า ถ้ามีก็มีคนเดียว